ทำแจะปูก่อน แจะปูกันเนาะ ผัดปู ผัดปลาผัดปูกะหรี่กะหรี่ปู จะได้สดกระเจียวออกง่ายเนาะ แม่สีเรียน เอา
กินเลย
ยำได้ อันนี้ก็ยำได้เลย
แม่พูดว่ายำ ไม่กินยำขนมจีน
เออ แล้วจะกินยำขนมจีนหรือจะกินอะไรกันแน่
กินสองอย่าง
หรือจะกินลาบงัว
ไม่กินลาบ กินส้ม
กินจุ่มไหม
ไม่ทำ ไม่หิวละจุ่ม
ไปเอาน้ำไปเท น้ำให้หันซ้ายหน่อยนะ แล้วจะมาผัดก่อน
ใส่หน้า
พุ่นน่ะ ปูไฟแดง มันไม่คือผัดปูไฟแดงนะ ไม่ใส่ผงนะคะ จะไม่ใส่ผง
บีบมะนาว
ใส่ปู ใส่ปูก่อน
อร่อยเลย
ใส่ปูลงไปเด้อปูแต่ว่าจะมืดนิดนึงเนาะโอ้ ผัดน้องปู เดี๋ยวจะเอาไข่มาตอกใส่ที่นี่ มีไข่บ่หนอมีไข่บ่หนอหอม
มีสองฟอง
เจ็ดลูกเอามาสองฟองเลย ใส่ไข่สักกระสองฟอง
แม่ทุบหัว ไม่ใหญ่แน่นอน1,000,000%
โอ้ ลืม
นอกจากแม่ทำ สองหน่วย
นี่ละหน่วย บ่ใส่ผงเด้อ เพราะไม่ชอบผง ตีทากระทะเลย สูตรกัน สูตรกันเอง
คิดค้นนวัตกรรมใหม่
ง่ายๆแล้วก็จะมีไข่เต็ม ก็จะมีไข่ เต็มเลยบาทที่นี่แล้วก็ใส่ ใบตองโอ ว้าบาทที่นี่ นี่
นี่น่ากิน
เอาขนมเส้น ใส่หน่อยแท้
อะไรใช่ไหม
ขนมเส้น
กินไม่หมด
นี่จ้านี่ได้ได้ ใส่แล้วเด้อ มักไว้กันบัดนี้ มักผักตองโอไว้มันหอมหอม หอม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  ใส่ไป เห็นไหมเสร็จแล้วเด้อเมนูหนึ่ง ผัดผงกะหรี่ปู แต่ว่ามีเนื้ออยู่ อันนี้ก็ จะใส่ซีนขมขม นี่ ขวดขม คนกินขมบำรุงขมขม จะสิลา ไปกินเด้อนี่ เนี่ยคะเนี่ย กินซ้ำนี่พอ พ่อบ่นอคน พ่อบ่พ่อบ่